Bike Side Stories ช่วงที่ 2 ปั่นเลาะชมเมือง สนับสนุนโดย แจ็คเก็ตพร้อมหูฟังจาก Hoodie Buddy เริ่มต้นเช้าวันใหม่อีกหนึ่งวัน น้องบุตรและนาแนนตื่นกันแต่เช้าเลยนะครับ และวันนี้จะพาเพื่อนๆไปปั่นเที่ยวที่ไหนกันบ้างล่ะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวปั่นเปิดโลกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี
เย้ ที่นี่อากาศหนาวมากเลย ใช่แล้ว
เราต้องมาหาอะไรร้อนๆทานกันดีกว่าเช้าๆแบบนี้
ร้านก๋วยจั๊บ
ก๋วยจับยวน
ม
อา
ี
หารประจำที่เนี่ยอาหารชื่อดังเลยอ่ะก็คือก๋วยจับยวนใครมาอุบลนะคะ
ชื่อ ใช่
ต้องทานก๋วยจับยวนไม่งั้นนะถือว่ามาไม่ถึง
โอ้พี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยต้องลอง
ปะ
ลองกันเร็ว
อันนี้เป็นเส้นสูตรพิเศษของร้านนี้เลยปะคะ
ครับใช่ครับ
มันไม่เหมือนกับเส้นที่เขาขายตามร้านใช่ปะคะ
ไม่เหมือนนะไม่เหมือน
แล้วน้ำซุปต้มนานไหมคะ
ต้มมา40 ปีอ่ะ
หลายชั่วโมง
เวอร์ หลายชั่วโมงเลยเหรอ
หลายชั่วโมง
กระดูกหมูใช่ไหมคะ
เป็นกระดูกหมูล้วน
หนูอยากลองชิมอะค่ะหนูขอ
ๆไม่รู้นะ
เส้นน้อยๆได้ไหมคะจานหนึ่ง
ของหนูขอธรรมดาค่ะ ชอบกินมากชอบเส้นแบบว่าคือมันในน่ะหนูอะค่ะชอบเส้นแบบเหนียวๆอย่างเงี้ย ใช่ น่ากินอ่ะ ชอบมากเลยนะ ในกรุงเทพหากินยากมากแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้แบบร้านอร่อยอร่อยหายากมากเลยอะ
มาแล้วอาหารเช้าของเรา
ขอดมก่อนนะ
ก๋วยจับยวน
ตอนเดินเข้ามาจะเห็นเหมือนเป็นขนมปังฝรั่งเศสแล้วมีไส้ไว้ตรงกลางไส้หมูอ่ะ
เขาเรียกว่าข้าวจี่เวียดนาม
อยากกินอ่ะ
เอาดีสั่งดี
อืมหมูหล่นอร่อย
อร่อยปะ กินคำดิ อร่อยอะแปลกๆดี ขอแล้วกันเนาะ
อยากกินใส่แทนในเนี่ย
ขอ
ลองได้ปะ
ขอเลยนะ
เอามือออกไปจะกินข้าว อินท้องกันแล้วนะคะแต่ว่าเราไปไหนอ่ะ
ต่อไปเราจะไปที่พิพิธภัณฑสถานประจำจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เราไปปั่นไปรูทแรกเลยใช่ปะ
รูทแรกเลยป่ะพร้อมยัง
ใช่แล้ว พร้อม
ก่อนที่จะพาเพื่อนๆปั่นเปิดโลกไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดอุบลราชธานีสองสาวปั่นเปิดโลกขอพาเพื่อนๆไปกราบไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเป็นสิริมงคลกันก่อนนะครับ ศาลหลักเมืองตั้งอยู่บนถนนศรีนรงค์อยู่ทางทิศใต้ของทุ่งศรีเมือง และอยู่ทางทิศเหนือของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ถึงแล้ว
ตรงนี้นะคะเป็นศาลหลักเมือง
ใช่แล้วค่ะเราปั่นจากเขาเรียกว่าอะไรเราปั่นไม่ไกลจากตลาดโต้รุ่งนะคะก็จะถึงตัวศาลหลักเมืองเลยเนาะ
<coughs> ใช่ค่ะ
ตรงนี้เองอ่ะ
แล้วก็ด้านหลังแล้วนะคะก็เป็นทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะและที่เป็นจุดสังเกตของทุ่งศรีเมืองก็คือจะมีเทียนพรรษาเล่มใหญ่มากๆใหญ่อย่างนี้เลย
ใหญ่ยังไง ว้าว
แถมยังแกะสลักได้สวยงามมากเพราะว่า ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องการแกะสลักเทียนพรรษามากๆ เขาจะมีการแข่งประกวดแข่งขันหรือว่าแห่เทียนโชว์กันทุกๆปีเลย
อืม โอ้ยน่าดูจังเลยอ่ะแถวนี้มีเด็กนั่งเล่นเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ มีนกพิราบ
เป็นสวนสาธารณะด้วยใช่ไหม ที่นี่เหมือนจะเป็นสถานที่ที่เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็นสวนสาธารณะแบบย่อมๆอะค่ะก็จะมีไว้สำหรับปั่นจักรยานแล้วก็มี
วิ่งจ็อกกิ้ง
วิ่งจ็อกกิ้งใช่ถ้ามองรอบไปรอบมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมของเขาเลยนะเหมือนแบบ ตอนเย็นๆมาพักผ่อนตรงนี้ก็ติดตลาดโต้รุ่งแล้วก็มานั่งทานข้าวกันที่นี่อยู่ใกล้ๆกับศาลาเนาะ
ใช่ คือบุตรรู้สึกว่าที่เนี่ยคนปั่นจักรยานเยอะมากๆ เราสามารถปั่น่จักรยานได้ทั่วทั้งเมืองเลย
ใช ใช่น่าสนใจเดี๋ยวไปปั่นเดี๋ยวเราไปปั่นกันปะ
เจ๋งมาก แต่ว่าก่อนอื่นนะ ก่อนที่เราจะไปปั่นกันเราควรจะมาสักการะ ศาลหลักเมืองก่อน เรามาเที่ยวเมืองเขาเราก็ต้องสวัสดีเจ้าของบ้านฝากเนื้อฝากตัวนะคะ
ได้เลยค่ะ ไปดีกว่า อยากไปปั่นต่อ
หลังจากที่น้องบุตรและนาแนนกราบไหว้ศาลหลักเมืองกันแล้วสองสาวก็จูงจักรยานมาที่ทุ่งศรีเมืองกันต่อเลยครับ ที่นี่มีอนุสาวรีย์ของเจ้าคำผง เจ้าเมืองคนแรกของเมืองอุบล แถมยังมีเทียนพรรษาจำลองให้เพื่อนๆขาปั่นแวะเวียนมาถ่ายรูปกันด้วยครับ ทุ่งศรีเมืองเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองอุบล ที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย ปั่นจักรยาน หรือเล่นสเก็ตบอร์ด เป็นแหล่งรวบรวมคนรักสุขภาพเลยก็ว่าได้นะครับ